สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของคุณครูแม่เหมียวนะคะทักทายยามเช้าวันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะมื้อนี้กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะโอ้ยฝนยังตกยังบ่ทันได้เซาเลยนะคะก็ สิไปทำงานล่ะค่ะเบิ่งหมอลำหมอลำก็บ่ได้เลิกอยู่ค่ะตอนนี้เจ็ดโมงกว่าๆเนาะเพราะว่าหยังต้องไปโรงเรียนแล้วเมื่อคืนก็ท่าจอบเบิ่ง เอ้านะคะกว่าจะแสดงก็ดึกดื่นเนาะค่ะก็อยู่บ่ไหวแล้วค่ะก็มาตื่นตอนเช้าประมาณ ตีห้าเนาะตีห้าตีสี่เกือบตีห้าแล้วก็เลย ส่วนมากก็มาพ้อตอนใดพ้ออันคณะ อ่าในทีมงานน่ะเป็นนางยักษ์เบิดค่ะเป็นนางยักษ์เป็นพ่อยักษ์น่ะเต็มเวทีเลยนะคะก็จื่อหน้าจื่อตาบ่ได้เพราะว่าเพิ่นเขียนเนาะก็เขียนปากเนาะมันก็เลยบ่รู้จักว่าเป็นผู้ใดก็ต้องเข้าไปเบิ่งอีกสักรอบนึงอ่าศิลปินหลายๆคนบ่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋ง อ่าน้องมานะหรือหยังพวกนี้นะคะก็บ่ได้เบิ่งซ้ำเนาะค่ะถามมาเบิ่งตอนไก่เตยล่าก็ท่าจอบอยู่ก็บ่ทันเห็นอยู่ค่ะก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวคุณครูไปเบิ่งย้อนหลังเอาหรือเบิ่งคลิปต่างๆที่พ่อพ่อแม่เพิ่นบอกมาก็มันมันก็เว้าง่ายๆก็คือมันเลยเวลาตรงที่จะมาเบิ่งตรงไลฟ์สดตรงนั้นก็ต้องเบิ่งย้อนหลังบางจุดบางตอนเอาก็ถือว่า อ่าโอกาสบ่ดีปานใดเนาะค่ะฝนตกห่ำโอ้ดอกฝนก็บ่เป็นใจอีหลีตกแฮงๆ <laughs> อยู่ทางบ้านสกลนครก็ตกคือกันนะคะก็ให้กำลังใจบ่ได้ติบ่ได้ว่าเนาะค่ะจักสิว่าจั่งใดแต่ว่าก็ดีใจที่บอสโจเพิ่นให้โอกาสว่าให้เบิ่งอีกสักครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มปิดคราวนี้นะคะ อ่ะก็ถือว่า ให้กำลังใจกันเนาะมันมันเป็นฟ้าฝนบ่เป็นใจก็ต้องเป็นแบบนั้นล่ะก็เลยถามว่าประทับใจบ่ก็เลยบ่ทันได้ได้เว้าเต็มปากเต็มคำได้ปานใดเพราะว่าเราบ่ทันได้เบิ่ง อะหยังก็ การเต็มที่ของเพิ่นบ่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงหรือว่าศิลปินที่ออกมาแสดงเพราะทุกคนบางทีก็กางร่มออกมาจั่งซี้เนาะค่ะ เห็นใจเปียกแฉะกันทั้งคืนก็เป็นห่วงเป็นใยย้านไฟดูดไฟช็อตนี่เนาะเพราะว่าเราอยู่ในท่ามกลางสายฝนแล้วก็ใช้ไฟใช้หยังหลายเพราะฉะนั้นก็เลยบ่บ่ทันสามารถเว้าได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการส่ำใดแต่ถ้าแค่เห็นภาพหรือว่าอ่าฉากที่เราพอจะมองเบิ่งมองออกนี่ก็ บ่น่าจะ พลาดเนาะบ่น่าจะพลาดบ่น่าจะหยังก็สมคำสาคำลือที่เพิ่นว่ายิ่งใหญ่อลังการนั่นล่ะเนาะ แต่ว่าก็ไว้เบิ่งเทื่อที่เพิ่นเฮ็ดเต็มวงซะก่อนจั่งญ้องเพิ่นเนาะค่ะเดี๋ยวจะญ้องญ้องบ่ถูก <laughs> นะก็ให้กำลังใจสุผู้สุคนก็เฝ้าติดตามคุณครูก็เลยบ่ทันได้มีหยังอ่าคอมเมนต์ปานใดมื้อนี้เพราะว่า อ่าบ่ได้เบิ่งเนาะค่ะบ่ได้เบิ่งแต่ว่าก็คิดว่าทุกคนศิลปินทุกคนก็เตรียมตัวแสดงเต็มที่แต่เมื่อมันมามีหยังก็ฝนตกฝนรินแบบนี้ ประสิทธิภาพมันก็ต้องลดลง ไว้เบิ่งมื้อใหม่ก็แล้วกันเนาะค่ะทักทายยามเช้าเว้าเรื่องหมอลำนำกันม่วนๆเนาะค่ะเห็นน้องฮักแพงมันก็เดินทางแม่นบ่น้องโซเฟียมื้อนี้โซเฟียไปเป็นแขกรับเชิญเนาะค่ะแล้วก็เห็นฮักแพงเดินทางไปเบิ่งไปชมไปให้กำลังใจ อ่าช่วงที่รอตอนที่ฝนมันตกแรกๆนะคะก็เห็นเนาะเห็นเพิ่นเปิดเพลงที่ทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นได้ออกซิงเกิลมานะคะได้ยินเสียงเพลงของ เอ่อหยังก็น้องโซเฟียอุ้ยก็ดีใจเนาะได้ได้ได้ยินเพลงของเพิ่นนะคะได้ยินเสียงเพลงของมานะ อุ้ยก็ดีใจว่าแล้วมาเปิดเข้ารายการให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ฟังว่าสามารถที่จะ อ่าชื่นชมผลงานเดิมๆได้นะคะให้กำลังใจรอเบิ่งมานะนี่บ่นี่เลยนะเบิดคืน <laughs> มันเป็นจังหวะที่เพิ่นจักเพิ่นออกมาตอนใดเดี๋ยวจังสิไปเบิ่งย้อนหลังแล้วก็อุ้งอิงคือการออกมาตอนใดก็ท่านได้เบิ่งท่านได้เห็นเตยล่ากระทาจอเบิ่งจนสายก็ท่านเห็นเอ้าบ่เป็นหยังนะคะบ่บ่ถือว่ามาเว้ามากล่าวให้ร้ายป้ายสีแต่ว่าก็คือ ว่าหยังก็ ธรรมชาติเพิ่นออกมาเป็นแบบนี้เราก็ต้องยอมรับเนาะค่ะเนาะ อ่ะทักทายยามเช้าเลยบ่ทันมีเรื่องเล่าเรื่องเว้าอิหยังปานใด <laughs> ส่วนใหญ่ก็เบิ่งข่าวเรื่องทองน่ะหลายเนาะค่ะเรื่องทองคำ ก็ติดตามอยู่ค่ะก็เลยบ่มั่นใจว่าเอ้าเราไปซื้อทองคุมื้อคุมื้อนี่เราต้องไปถามเปอร์เซ็นต์เพิ่นติสินะคะเพราะว่าเราบ่รู้จักดอกเนาะก็คือชาวบ้านทั่วไปไปซื้อทองเขาว่าเท่าใดก็เว้าตามนั่นล่ะเนาะมีมีหยังผสมเราก็บ่รู้จักดอกเนาะค่ะเวลาเราไปซื้อยกเว้นว่าร้านทองมันต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าถ้าเพิ่นบ่ซื่อสัตย์ก็เป็นแบบนี้แหละเนาะค่ะ เอาเว้าเรื่องหมอลำม่วนๆไปเพียงแค่นี้เดี๋ยวถ้าเกิดได้เบิ่งภาพย้อนหลังแล้วคุณครูจังสิมาบอกว่าเป็นแบบใดจังใดนะคะก็ให้กำลังใจทุกคนทุกท่านฝนตกฝนรินเดี๋ยวไปทำงานสายเนาะค่ะเอาขอบคุณทุกกำลังใจฟังเพลงม่วนๆถ่ายคลิปนำกันกันแล้วกันค่ะสวัสดีค่ะ
คนมันบ่ใช่สิเฮ็ดจังใดกะบ่ถึกตา มีแต่แนวตีแนวว่าสรรหามาเว้าให้กัน เฮ็ดดีแบบใดทำไปกะพอสำนั้นคันผู้อื่นยกย่อปอปันตัวบักอ้ายนั้นหายใจกะผิด รูปชั่วตัวดำย้อนกรรมมาพันปันแต่งดีตัวบ่มีผู้แย่งเว้าไปให้เจ้าได้คิด อย่าให้ไปเด้อเกาหลีที่ว่าเขาฮิต รอแล้วสิเฝ้าใส่สิทธิ์คิดฝันคิดไกลไปก่อน บักดำผู้ให้ขี้ไล่แต่ใจมั่นคงฮักไผอายบอกตรงๆบ่มีคำหวานมาอ้อนหลงเชื่อคนหล่อเศร้าสาน้ำตาเปียกนอนหากอายได้เวียกได้ย้อนขยันทำมาหากิน บักดำรำพันสำนั่นสำนี้สำใดดำนอกแต่ล้อข้างในหากไผมอบใจให้สิ้น รอเจ้าอยู่เด้อไผทำให้น้ำตารินเฝ้าหวนกลับมาคืนถิ่นอ้อมกอดบักดำอบอุ่นเสมอ บักดำผู้ให้ขี้ไล่แต่ใจมั่นคงฮักไผอายบอกตรงๆบ่มีคำหวานมาอ้อน หลงเชื่อคนหล่อเศร้าสาน้ำตาเปียกหมอนหากอายได้เวียกได้ย้อนขยันทำมาหากิน บักดำรำพันสำนั่นสำนี้สำใดดำนอกแต่ลอข้างในหากไผมอบใจให้สิ้น รอเจ้าอยู่เด้อไผทำให้น้ำตารินเฝ้าหวนกลับมาคืนถิ่นอ้อมกอดบักดำอบอุ่นเสมอ